ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน วันนี้ผมจะพามาดูธุรกิจแฟรนไชส์อาหารไส้กรอกแม่ไก่ที่ผลิตสดใหม่วันต่อวัน และมีรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม Selected GSB Smart Franchise สองพันยี่สิบสี่ จากธนาคารออมสินครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณธนพลโวหารบัณฑิตครับหรือพ่อไก่นั่นเองครับเจ้าของธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่ครับสวัสดีครับพ่อไก่ครับ
สวัสดีครับ
ให้พ่อไก่ช่วยแนะนำธุรกิจและที่มาของไส้กรอกแม่ไก่หน่อยได้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้แม่ไก่เป็นแม่ค้าเขียงหมูเขาจะตัดแต่งพอตัดแต่งแล้วมันจะเหลือเศษทำเป็นไส้กรอกอีสานขายทุกวันหมดทุกวันแม่ไก่เลยเห็นบอกว่าเอ๊ะทำไมไส้กรอกอีสานถึงมีคนกินแล้วทำไมเราไม่ทำของดีขึ้นมาขายเลยเกิดความคิดแล้วก็ทำไส้กรอกอีสานแม่ไก่ขึ้นมาครับ
จุดเด่นของไส้กรอกแม่ไก่นะครับมีอะไรบ้างครับ
ไส้กรอกแม่ไก่นะฮะเวลาย่างจะหอมกรอบนอกนุ่มในลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นผมก็จะออกไปเยี่ยมลูกค้าทำการตลาดโปรโมทร้านให้เขาในละแวกนั้นๆว่ามีไส้กรอกแม่ไก่อยู่แถวนี้
พ่อไก่ครับได้เข้าร่วมโครงการ GSB Smart Franchise ปีที่สามนี้ได้ยังไงครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์เศรษฐพงศ์นะฮะอาจารย์เซตของเรานะครับเป็นคนแนะนำและส่งข้อมูลมาให้เราก็สมัครไป
และพ่อไก่ครับได้นำความรู้จากการเข้าร่วมโครงการ GSB Smart Franchise ตรงนี้ครับมาต่อยอดธุรกิจของเรานะฮะให้มีความยั่งยืนได้ยังไงบ้างครับ
เขาสอนการบริหารหลังบ้านและหน้าบ้านแล้วก็ความรู้ตรงนั้นนะครับมาใช้ในโรงงานมาใช้กับพนักงานบอกเขาได้ว่ามีการบริหารยังไงให้เขาอยู่และยั่งยืนได้
ไส้กรอกแม่ไก่ของเรานะครับมีส่วนในการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบใดบ้างครับ
ก็มีโครงการต่างๆของโรงงานแต่ว่าอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าเงินน้อยเรามีไส้กรอกห้าแพ็คมีป้ายไวนิลขนาดหนึ่งเมตรคูณห้าสิบเซนให้
ครับ ครับ อืม อ่าอันนี้มีให้เลย
ให้เลย
อ๋อ
นั่นคือโครงการที่สร้างอาชีพให้กับพวกเขา
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับรางวัลจากโครงการ GSB Smart Franchise จากธนาคารออมสิน ที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการ ยกระดับมาตรฐานธุรกิจแฟรนไชส์ไทยสู่ระดับสากล ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนแก่เศรษฐกิจของประเทศครับ ขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม